สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะวันนี้พบกับซ้อหญิงพิงเสาคนเดิมกันอีกแล้วค่ะวันนี้น้องหญิงก็มีฟุตบอลห้าคู่จัดหนักจัดเต็มมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ก็อย่าลืมนะคะก่อนที่จะรับชมรับฟังคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องหญิงด้วยค่ะคู่แรกของวันนี้ค่ะยูฟ่ายูโรปาลีกค่ะไลอัลโซซิดาดพบกับแมนยูค่ะที่สนามเลอาเล่อารีนาเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าสำหรับคู่นี้ค่ะพี่ๆคนไหนที่ทายสกอร์เข้ามาถูกนะคะน้องหญิงก็มีเสื้อฟุตบอลให้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตารางคะแนนเจ้าบ้านไลอัลโซซิดาดค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบหก นัดค่ะชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ไป สิบสอง ค่ะมีทั้งหมด สามสิบสี่ คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางสกอร์เรท สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนแมนยูค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดค่ะชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ไป สิบสอง ค่ะมีทั้งหมด สามสิบสาม คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางสกอร์เรท สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หก นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะเจ้าบ้านค่ะชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะก็แพ้แมนยูไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะและอีกหนึ่งนัดค่ะชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เจ็ด นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะ สี่ แพ้ สาม ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้กับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็แพ้เรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์เจ็ดนัดล่าสุดทีมเยือนแมนยูค่ะชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดนะคะเพิ่งเสมอกับฟูลแลมมาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็ชนะอิปสวิชทาวน์มาด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า ค่ะน้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าแปด น้ำทีมรองอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดสองห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ราคาสูงแรกเปิดมาที่ หนึ่ง ลูกค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดเก้า น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ สำหรับราคาต่อรองของทุกคู่นะคะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่พี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะถ้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับน้องหญิงนะคะมีอัปเดตให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคู่เลยค่ะ เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านไลอัลโซซิดาดวันนี้ค่ะเพิ่งจะแพ้บาร์เซโลนาด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ค่ะในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้ค่ะจะได้ตัวคอนอารัมบาลูค่ะกับมาตินซูบิเมนดี้ค่ะสองแข้งหลักพ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้งค่ะสวนทางกับคอนปาเชโก้ค่ะแล้วก็อาร์เซนสคยานค่ะซึ่งเดียงอยู่ค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง โดยมีมิเกลโอยาซาบานค่ะออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้มาตินซูบิเมนดี้ค่ะรับอาสายืนกลางรับคอยตัดเกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตรความพร้อมของแมนยูวันนี้ค่ะเพิ่งจะแพ้ฟูลแลมด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสาม ในศึก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้ค่ะจะไม่สามารถใช้งานชิโดซี่โอบิมาตินค่ะตัวลุกดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีค่ะซึ่งไม่ได้ลงทะเบียนในรายการนี้ค่ะเช่นเดียวกับลิซันโดมาติเนสค่ะเมสันเมาส์ค่ะลุคชออามัดดิเยโลค่ะคอบบี้ไมนูโทเบียสคอนเยอร์ค่ะอันไตบายินดี้ค่ะแล้วก็จอห์นนี่อีแวนส์ค่ะเหล่าบรรดาแข้งเตี้ยงที่ยังไม่หายดีค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีลาสมุสฮอยลุนค่ะออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้อเลฮันโดกานาโชค่ะกับโจชัวเซิร์กซีเป็นสองกลางลุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบเรามาดูภาพรวมของคู่นี้ค่ะต้องบอกว่าการเจอกันของคู่นี้เปรียบเสมือนไม้เบื่อไม้เมากันพอสมควรค่ะเพราะเจอกันทีไรจบไม่สวยทุกทีค่ะเรียกกันว่าแลกกันหมัดต่อหมัดเลยทีเดียวค่ะอย่างไรก็ตามค่ะสถานการณ์ของเจ้าบ้านค่ะดูดีกว่าค่ะโดยเฉพาะในรายการนี้ค่ะคว้าชัยชนะไปตลอดสี่เกมยาวค่ะและซัดรวมถึงสิบสองประตูตรงๆเลยทีเดียวเรียกว่าถ้าได้ลงเตะในบ้านเนี่ยก็พร้อมหวดหมดไม่สนลูกใครละค่ะ จริงอยู่ที่ทีมเยือนแมนยูเอาตรงๆก็ฟอร์มแรงไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะบนเวทีนี้ค่ะแต่โปรแกรมล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้กับฟูลแลมมาค่ะอาจจะทำให้เสียกำลังใจนิดหน่อยค่ะและผลงานช่วงหลังแกว่งๆเลยค่ะหวังพึ่งพายากค่ะครั้นจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยหรือลุ้นแชร์แต้มกลับออกไปดูแล้วน่าจะยากค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะอยู่ต่อเลอัลโซซิดาดปาดหน้าเค้กแน่นอนค่ะ สำหรับกิจกรรมดีๆนะคะทางบ้านน้องหญิงมีมาฝากอีกแล้วค่ะเดือนมีนาคมค่ะสมาชิกใหม่ค่ะฝาก หนึ่งพัน บาทค่ะรับพัดลมไปพัดกันให้เย็นๆเลยค่ะสำหรับหน้าร้อนแบบนี้ค่ะหนึ่งตัวค่ะห้าร้อยบาทค่ะรับเสื้อฟุตบอลสวยๆไปใส่เชียร์บอลกันเลยค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสเต็ปสามถึงสิบสองค่ะตายหนึ่งตัวเรามีคืนให้เหมือนเดิมเลยค่ะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะแอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ เอ เจ เก้าเก้า คู่ที่สองของวันนี้ค่ะยูฟ่ายูโรปาลีกค่ะอักมาพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะเตะกันเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าที่สนาม เอ เอฟ เอ เอส Stadion ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมดยี่สิบสี่นัดค่ะชนะสิบสามเสมอสี่แพ้ไปเจ็ดค่ะมีทั้งหมดสี่สิบสามคะแนนค่ะอยู่อันดับที่หกของตารางสกอร์เรท ห้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนัดค่ะชนะสิบเสมอสามแพ้ไปสิบสี่ค่ะมีทั้งหมดสามสิบสามคะแนนอยู่อันดับที่สิบสามของตารางสกอร์เรท สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เคยพบกันมาแค่หนึ่งนัดเท่านั้นค่ะโดยเป็นฝ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะที่ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งค่ะโดยสองนัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้ให้กับ เอส ซี ฮิเลเวนไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็เสมอเฮลาเคอร์อันมิโลไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง เจ็ดนัดล่าสุดของท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ ชนะสี่แพ้สามค่ะโดยสองนัดล่าสุดค่ะเพิ่งแพ้ให้กับแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็ถล่มอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง น้ำทีมรองอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าห้า สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่สามลูกค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านอักมาค่ะกุนซือมาเทนมาเทนค่ะเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับฮิเลวีนด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้นะคะจะไม่มีชื่อเจเดนแอดไดค่ะกับสเวนไมนัสค่ะสองตัวตึงที่กอดคอกันเดี้ยงยกแพ็คค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะโดยมีทรอยแพรลอดค่ะออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้ซิโก้บูมิสเตอร์ค่ะรับจ็อบเพย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรความพร้อมของท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้ค่ะเพิ่งแพ้ให้กับแมนซิตี้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้นะคะจะไม่มีเลชาลิซอนค่ะลาดูดากุชินค่ะกับเดยานคูลูเซฟกี้ค่ะสามแข้งเด้งหน้าเดิมที่ยังไม่หายดีค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สาม สาม ค่ะโดยมีเบรเนนจอห์นสันค่ะมาซิสเตลค่ะกับซอนฮึงมินค่ะผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้าตามสูตร เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะ เกมนี้เจ้าบ้านล้างแค้นแน่นอนค่ะ เพราะเคยแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะในนัดล่าสุดค่ะ แน่นอนว่าแมตช์นี้กับเลกแรกในรังเหย้าของตัวเอง พวกเขาใส่สุดไม่หยุดง่ายๆแน่นอนค่ะ เนื่องด้วยผลงานตลอด สี่ เกมเหย้าท้ายทุกรายการค่ะ คว้าชัยชนะ และซัดไม่เลี้ยงรวมถึง สิบ ประตูตรงๆเลยทีเดียวค่ะ ตัดภาพกลับมาที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ ที่ก่อนเกมอาจจะเห็นว่าตัวเจ็บน้อยค่ะ แต่ก็มีหลายรายที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือติดคัพไทค่ะรวมไปถึงบางแข้งก็อาจจะฟิตไม่พอลงช่วยเพื่อนค่ะ ฉะนั้นการ rotation ของกุนซืออังเก้ปอสเตโคกูค่ะ อาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรค่ะ ฉะนั้นคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะ อยู่รองอักมา มีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า คู่ที่ สาม ของวันนี้ค่ะยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกค่ะเฟเนบาเช่พบกับกลาสโกเรนเจอร์ค่ะเตะกับเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ที่สนามซาลาโคกูสปอร์คอมเพรสกี้ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดค่ะ ชนะ สิบเก้า เสมอ สี่ แพ้ สอง มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด คะแนนค่ะ อยู่อันดับที่ สอง ของตารางสกอร์เรท เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ตารางคะแนนของกลาสโกเรนเจอร์ค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดค่ะ ชนะ สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ไป หก ค่ะ มีทั้งหมด ห้าสิบเก้า คะแนน อยู่อันดับที่ สอง ของตารางสกอร์เรท หกสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ็ด นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะ ชนะ ห้า เสมอ สอง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะ เพิ่งชนะอันตาเยสปอร์มาด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วก็ชนะกาเซนเทปมาด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่ง เจ็ด นัดล่าสุดทีมเยือนค่ะ ชนะ สี่ แพ้ สาม ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะ เพิ่งแพ้กับมัทเวลมาด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ แล้วก็ชนะคิมานอฟมาด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสองราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่เฟเนบาเช่เป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ น้ำทีมรองอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าสาม สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดเจ็ดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ ราคาสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ความพร้อมของเจ้าบ้านเฟเนบาเช่วันนี้ค่ะ ยังไม่สามารถใช้งานดีเอโกคาร์ลอสค่ะโรดิโกเบซาค่ะ เจเดนออสโตเวลค่ะ แล้วก็เลเวนมาคานค่ะ ซึ่งควงแขนกันเจ็บอยู่ค่ะ คาดว่าวางระบบมาที่ สามห้าสอง ค่ะ โดยมีแกนหลักอย่างเอดินเชโกค่ะ ดูซานทาดิชค่ะ แล้วก็เซบาสเตียนซิมัสกี้ค่ะ ลงประคองทีม เรามาดูความพร้อมของทีมเยือนเรนเจอร์วันนี้กันค่ะ เหลือตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างเนไลโชค่ะ ซาวิโจค่ะ แค่รายเดียวเท่านั้นค่ะ แต่อีกรายที่จะวืดก็คือไบลี่ไลส์ค่ะ ที่ติดโทษแบนค่ะ นอกนั้นเตรียมส่งขุมกำลังชุดเดิมค่ะ วางระบบมาที่ สี่สี่สอง ค่ะ พร้อมกับวางฮัมซาอิกมาเน่ค่ะ ลาตะข่ายกับคิลินเดเซอร์สค่ะ โดยมีนิโคลัสลาสกินกับโมฮัมเหม็ดดิโอมองคุมกลางเรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะ เจ้าบ้านฟอร์มเก่งต่อเนื่องเลยค่ะ หลังจากเก็บชัยสองนัดติดยิงไปเจ็ดลูกค่ะ เสียแค่เม็ดเดียวเท่านั้นค่ะ และไม่แพ้ใครติดต่อกันมา สิบแปด เกมค่ะ แถมฟาดชัยในรัง หก แมตช์รวดแล้วค่ะ และพลาดท่าขารังยุโรปแค่หนเดียวเท่านั้นเองค่ะ ตลอด สิบสาม นัดล่าสุดให้กับแอตเลติกบิลเบาแบบหวุดหวิดเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคู่นี้ค่ะน้องหญิงฟันธงค่ะ อยู่ต่อเฟเนบาเช่เปิดบ้านเฮรับทรัพย์แน่นอน คู่ต่อไปของวันนี้ค่ะยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกค่ะโรม่าพบกับแอตเลติกบิลเบาค่ะที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกเวลาตีสามตรง ตารางคะแนนเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดค่ะชนะ สิบสอง ค่ะเสมอ เจ็ด แพ้ แปด ค่ะมีทั้งหมด สี่สิบสาม คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ แปด ของตารางสกอร์เรท สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมด ยี่สิบหก นัดค่ะชนะ สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ สี่ ค่ะมีทั้งหมด สี่สิบแปด คะแนนอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางสกอร์เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เคยพบกันมาแค่ สอง นัดเท่านั้นค่ะโดยเสมอกันไปทั้ง สอง นัดเลยค่ะด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็ สอง ประตูต่อ สอง เจ็ด นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ค่ะโดยสองนัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะโคโม่ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะแล้วก็ถล่มมอนซ่าด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดของทีมเยือนค่ะชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ค่ะโดยสองนัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้ให้กับแอตมาดริดด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะแล้วก็ถล่มไลอัลบายาโดลิดด้วยสกอร์ เจ็ด ประตูต่อ หนึ่งราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่ เอ เอส โรม่าเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ น้ำทีมรองอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดสองห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ ครึ่งควบลูกค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด ค่ะน้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดสาม เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านโรม่าวันนี้ค่ะสโมสรจากอิตาลีของกุนซือเคลาดิโอลานิเอลี่ค่ะสภาพความพร้อมวันนี้ค่ะขาดเพียงแค่เลอันโดปาเรเดสเท่านั้นค่ะกองกลางชาวอาร์เจนตินาค่ะที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามวันนี้ค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สาม สี่ สอง หนึ่ง ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้ลอเรนโซเปเลกินีค่ะกับเปาโลดิเบล่าคอยสร้างสรรค์เกมรุกสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเอลดอร์ชอมูลดอฟค่ะลงล่าสกอร์ในเกมนี้เรามาดูความพร้อมของทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาวันนี้ค่ะกุนซือเอเนสโตบันเบเดค่ะสภาพความพร้อมวันนี้ค่ะจะขาดผู้เล่นอย่างอันบาโลยาโลค่ะและมีรอเช็คความฟิตของโออีฮาซันเกตค่ะก่อนเกมอีกรายค่ะวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้อินยากิวิลเลียมส์ค่ะอเล็กซ์เวเลนกีค่ะแล้วก็นิโกวิลเลียมคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างกอกากูรูเซต้าค่ะลงล่าตะข่ายในเกมเรามาดูภาพรวมของคู่นี้ค่ะเจ้าถิ่นโรม่าค่ะพวกเขาเป็นทีมที่ทำผลงานในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งเลยค่ะเกมรุกก็อันตรายและเฉียบคมมากๆเลยค่ะบ่งบอกชัดเจนว่าเกมเหย้าของพวกเขาโหดสุดๆค่ะในช่วงนี้ค่ะขณะที่ทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาค่ะผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเพราะไม่ชนะมาสามนัดติดต่อกันแล้วค่ะเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าทีมเป็นฝ่ายต่อปอค่ะน้องหญิงแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดค่ะเพราะมองว่าโรม่าได้เปรียบที่เล่นในบ้านค่ะและผลงานนอกบ้านของเขานะคะก็ดีอีกด้วยค่ะเกมรุกก็เฉียบคมมากๆเลยค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะ อยู่ต่อโรม่าเช็ดเดือดแน่นอน คู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเหมือนกันค่ะเลกแรกค่ะอาแจกพบกับแฟรงก์เฟิร์ตค่ะเวลาตีสามตรงที่สนามโยฮันคราฟอารีนา ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะชนะ สิบเก้า เสมอ สาม แพ้ สอง ค่ะมีทั้งหมด หกสิบ คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางสกอร์เรท เจ็ดสิบเก้าจุด สองเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะ แต่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะ ชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ หก ค่ะ มีทั้งหมด สี่สิบสอง คะแนนค่ะ อยู่อันดับที่ สาม ของตารางสกอร์เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เคยพบกันมาแค่หนึ่งนัดเท่านั้นค่ะ โดยเป็นเจ้าบ้านค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะ ชนะ หก แพ้ หนึ่ง ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะ เพิ่งชนะอาเมเลซิตี้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วก็ชนะโกเฮดอีเกิลด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดของทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สาม ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะ เพิ่งแพ้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่งค่ะ แล้วก็แพ้ไบเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะ เปิดมาที่ราคาเสมอค่ะ น้ำทีมเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ค่ะ น้ำทีมเยือนอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดเจ็ดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหก ราคาสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ลูกครบลูกครึ่งค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ค่ะ น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านอาแจกวันนี้กันค่ะ เจ้าบ้านจากฮอลแลนด์ค่ะ ภายใต้การนำทัพของฟรานเชสโก ฟาริโอลีค่ะ ผลงานหน้าเสือกำลังมาดีแบบสุดๆเลยค่ะ ด้วยการคว้าชัยชนะให้เห็นแบบรัวๆเลยค่ะ ตอนนี้ก่อนลงสนามวันนี้ค่ะ มีข่าวร้ายเพราะหมดสิทธิ์ใช้งานดาวีคาเซนค่ะ กองกลางตัวเก่าวัย สามสิบสอง ปีค่ะ ที่ติดโทษแบน คาดว่าวางระบบมาที่ สี่สามสาม เรามาดูความพร้อมของทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้ค่ะ ผู้มาเยือนจากเมืองเบียร์ค่ะ ภายใต้การคุมบังเหียนของดิโน่ ท็อปเมลเลอร์ค่ะ อยู่ในช่วงที่ต้องเค้นฟอร์มเก่งเป็นอย่างมากเลยค่ะ หลังจากสะดุดแพ้มาสองนัดซ้อนเลยค่ะ ด้วยความพร้อมวันนี้ค่ะ ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ มีแข้งเรียงค้างสต็อกอยู่ สามราย ซึ่งไม่มีผลต่อการจัดทัพอยู่แล้วค่ะ คาดว่าวางระบบมาที่ สามสี่สองหนึ่ง เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องฟอร์มการเล่นในบ้านค่ะ ต้องยอมรับว่าอาแจกดูเหนือกว่าจริงๆค่ะ ทั้งในเรื่องของผลงานที่ แปด นัดหลังสุดแพ้ไปเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นค่ะ บวกกับการลงเล่นในบ้านวันนี้นะคะ ยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจค่ะ ต้องเน้นแบบสุดๆแน่นอนค่ะ ประจวบเหมาะกับแฟรงก์เฟิร์ตผู้มาเยือนค่ะ เพิ่งจะแพ้มาสองนัดซ้อนค่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นคือเสียถึง แปด ประตูตรงๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะ วางอาแจกจัดไปค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ ห้า คู่จัดหนักจัดเต็มกับซ้อหญิงพิงเสาในวันนี้ค่ะแต่น้องหญิงขออนุญาตสรุปให้พี่ๆฟังอีกรอบนะคะว่าน้องหญิงกดไลค์กดถูกใจให้กับทีมไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะไลอัลโซซิดาดค่ะ อักมาค่ะ เฟเนบาเช่ค่ะ โลมาค่ะ แล้วก็ทีมสุดท้ายอาแจกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็ตามน้องหญิงมากันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กิจกรรมดีๆที่น้องหญิงนำมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ถ้าสนใจค่ะทัก add ไลน์ไปได้เลยค่ะที่ เอ เจ เก้าเก้า สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากที่เป็นกำลังใจรับชมรับฟังคลิปของน้องหญิงจนจบไว้พบกันใหม่ค่ะ